ช้างเผือกสี่ตระกูล ซึ่งสร้างโดยมหาเทพ พระพรหมในวิชาไตรเทพ ของศาสนาพราหมณ์ โดยตำราพระคชศาสตร์ และตำรา นารายณ์ปฐมศิลป์ได้กล่าวถึงกำเนิดช้างมงคลว่า พระนารายณ์บรรทมบนเกษียรสมุทร บังเกิดดอกบัว จากพระอุทรมีแปดกลีบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเกสร จึงนำไปถวายพระอิศวร ที่เขาไกรลาศ พระอิศวรแบ่งดอกบัวนั้นประทานแก่พระพรหมจำนวนยี่สิบสี่เกสร ประทานแก่พระพรหมจำนวนยี่สิบสี่เกสร ประทานแก่พระวิษณุหรือพระนารายณ์จำนวนแปดกลีบ และประทานแก่พระอัคนี หรือพระเพลิง จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกสร พระอิศวร พระพรหม พระวิษณุ และพระเพลิง มหาเทพทั้งสี่ ต่างสร้างช้างเผือก ตระกูลต่างๆสี่ตระกูล จากดอกบัวให้เป็นโลก พระพรหม พระอิศวร พระวิษณุ พระอัคนี มหาเทพทั้งสี่ ทรงเนรมิตช้างจากกลีบและเกสรดอกบัว ที่พระนารายณ์ประทาน และสามารถ แบ่งช้างมหามงคลเป็นสี่ตระกูล ตามนามแห่งเทพผู้ให้กำเนิด นั้นๆ ให้ท่านผู้ชมไปศึกษากันต่อนะคะ ว่ามีช้างเผือก ตระกูลใดบ้าง ชื่ออันใดบ้าง บนโลกใบนี้ ไม่มีเรื่องบังเอิญ